أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลละห์ครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในรายการตัฟซีรอิบนุกะซีรพี่น้องครับย้ำกับพี่น้องนะครับอยู่บ่อยๆนะพี่น้องอย่าเบื่อนะเพราะว่าอะไรการสอนศาสนาก็อย่างนี้แหละนะครับก็ย้ำกันละหมาดนะจ่ายซะกาตนะบวชนะทำซะดอกอนะ รักษาอามานะห์นะก็จะบอกกันอยู่อย่างเงี้ยเรื่อยไปพี่น้องครับนะไม่ต้องเบื่อนะครับไม่ต้องเบื่อเพราะว่าอะไรชัยฏอนมันก็ไม่เบื่อเหมือนกันที่เรามันจะคอยหลอก คอยล่อเราคอยทำให้เราเผลอคอยทำให้เราละทิ้งเป็นคนที่ไม่เอารู้เอาชี้เรื่องของศาสนาไม่รู้ว่าฟัดดูเป็นยังไงซุนนะห์เป็นยังไงไม่รู้ทั้งนั้น นะครับชัยฏอนชอบให้เราปล่อยปละละเลยให้เราไม่สนใจศาสนาเพราะฉะนั้นก็เป็นหน้าที่ของนะคนที่อะไรเป็นครูบาอาจารย์นะครับที่จะต้องคอยเตือนคอยบอกคอยกำชับกันนะครับเห็นว่านะวันนี้ชั่วโมงนี้นะพี่น้องของเรากำลังอะไรกำลัง เผลอกำลังหลงกำลัง ปล่อยปละละเลยเรื่องหนึ่งเรื่องใด ก็จะต้องมาบอกมากล่าวกันบ่อยๆนะครับเช่นเดียวกันพี่น้องเรื่องกุรอานก็เป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องหนึ่งที่เราปล่อยปละละเลย นะครับหลายๆบ้านเนี่ยพี่น้องนะเคยเจอกับตัวเองมาแล้วไปที่บ้านเขาเขาบอกว่าอ่านกุรอาน สักหน่อยสินะอยากจะให้อ่านกุรอาน นะจะมีนิกากันให้อ่านกุรอานสักหน่อยผมก็ถามหาว่ามีกุรอานไหมล่ะเอากุรอานมาให้ดูหน่อย หากุรอานไม่ได้ พี่น้องบ้านมุสลิมนะครับบอกว่าหากุรอานให้เล่มหนึ่งสิเดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง เขาหาไม่ได้ นี่ก็เป็นอะไร ก็เป็นเหตุหรือเป็นอะไรเป็นเครื่องหมายที่ทำให้เรารู้ว่า เขาไม่ได้สนใจกับกุรอานเลย เพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องครับอัลฮัมดุลิลละห์อย่างที่เคยบอกกับพี่น้องว่าอะไรขอบคุณต่ออัลลอฮ์ นะครับแล้วก็อะไรนะ สรรเสริญต่ออัลลอฮ์เยอะๆชูโกตต่ออัลลอฮ์เยอะๆหากว่าวันนี้เราได้มีโอกาสที่จะมาเรียนรู้เรื่องราวของศาสนา เรียนรู้เรื่องราวของอัลกุรอานที่หลายๆคนหลายๆบ้านนะครับได้ปล่อยปละละเลยอัลกุรอาน นะครับอ้าวกลับมาเข้าเรื่องของเรานะครับในคราวที่แล้วที่บอกว่าอะไร ที่บอกว่าอัลลอฮ์บอกว่าอุลัยกะมากานะละฮุมอายะดคุลูฮาอิลลาคออีฟีนนะครับชนเหล่านี้แหละ นะครับเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปในมัสยิดฮารอมยกเว้นต้องเข้าไปในสภาพที่อะไรมีความหวาดกลัวไอ้กลัวในที่นี้ก็คืออะไรนะครับอุลามะก็อธิบายนะครับว่าอะไรไอ้ที่ว่ากลัวเนี่ยกลัวยังไงนะครับก็คืออะไร หลังจากที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทรง พิชิตมักกะได้แล้วนะครับนบีประกาศที่มีนาเลยนะครับว่าอะไรในปีหน้านี้จะไม่มีมุชริกีนเข้ามาทำฮัจญีอีกต่อไปห้ามมุชริกีนเข้ามักกะ นะครับและคำสั่งนี้ยังมีอยู่ถึงปัจจุบันนี้ แต่ย้ำกับพี่น้องว่าที่มักกะอย่างเดียว นะครับที่มักกะอย่างเดียว นะครับห้ามมุชริกีนเข้ามา ที่มัสยิดฮารอมนะเพราะฉะนั้นเวลาเราไปทำอุมเราะห์เราไปทำฮัจญีเนี่ยมันก็จะมีเขตที่เขาจะเขียนไว้ชัดเจนว่าห้ามคนไม่ใช่มุสลิมเข้า นะเขาจะเขียนว่าลูกศรให้ชี้เลี้ยวออกไปอีกทางเลย นะครับว่าอะไรคนที่ไม่ใช่มุสลิมให้ขับรถไปทางนี้เลยนะอย่าเข้าไปในเขตฮารอมนี้นะครับแล้วก็มีตำรวจตั้งด่านตรวจอยู่มีถึงทุกวันนี้ นะครับเฉพาะที่ไหนที่มักกะที่เดียวที่อื่นไม่เกี่ยว นะครับนะนบีบอกว่าอะไรจะไม่มีมุชริกเข้ามาทำฮัจญีในปีหน้า นะครับแล้วก็ห้ามนะครับวะลายาตูฟันนบิลบัยติอุรอยะแล้วก็ห้ามไม่ให้คนที่เปลือยกายเข้าไป ตอวาฟ ที่บัยตุลลอฮ์ นะครับวะมันกานะละฮูอะญะลุนฟะอะญะลุฮูอิลามุดดะติฮีส่วนใครที่มีสนธิสัญญาใดๆกันก็แล้วแต่ที่บอกว่าอะไรอนุญาตให้อยู่ที่มักกะได้เท่านั้นเท่านี้วันเท่านี้เดือน นะสัญญาที่ทำไว้แล้วก็อะไรให้มุสลิมรักษาสัญญาก็คือว่าก็ปล่อยให้เขาอยู่จนครบสัญญาของเขาแล้วก็เขาหลังจากหมดสัญญาแล้วก็ให้เขาออกไปเขาจะกลับเข้ามาใหม่ได้ก็ในสภาพที่เขาเป็นมุสลิมเท่านั้น นะครับ ฟะฮาซาวะฮาซาคานะตัสดีกอนวะอามัลันบิกาลิฮิตะอาลาและที่นบีทำไปทั้งหมดเนี่ยก็เป็นการอะไรเป็นการยืนยันและการปฏิบัติตามคำสั่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งไว้ในซูเราะห์อัตเตาบะห์นะครับอายะห์ที่28อัลลอฮฺสั่งไว้ว่ายังไงยาอายุฮัลลซีนะอามานูอินนามัลมุชริกีนะอินนามัลมุชริกูนะนะญะซุนฟะลายักรบุลมัสยิดัลฮารอมะบะดะอามิฮิมฮาซา นะครับอัลลอฮฺสั่งไว้ในซูเราะห์อัตเตาบะห์ซูเราะห์อัตเตาบะห์นี่เป็นซูเราะห์ที่อะไร ที่พูดถึงเรื่องการทำศึกทำสงครามนะครับแล้วอัลลอฮฺก็สั่งไว้ว่าโอ้บรรดาผู้ที่ศรัทธาแล้วทั้งหลาย อินนามัลมุชริกูนะนะญะซุนแท้จริง บรรดาผู้ที่ตั้งภาคีทั้งหลาย เป็น โสมมเป็นสิ่งสกปรกสิ่งโสมมโสมมในที่นี้แปลว่าอะไรโสมมทางอะไรทางด้านจิตใจ นะครับถือว่าจิตใจของพวกเขานั้นมีความสกปรก มีความ เลอะเทอะ นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเขาเลอะเทอะ นะฟะลายักรบูลมัสยิดัลฮารอมนะพวกเขาทั้งหลาย ห้ามเข้าใกล้มัสยิดฮารอม นะครับบะดามิฮิมฮาซาหลังจากปีนี้เป็นต้นไป เนี่ยอัลเลาะห์สั่งชัดเจนขนาดนี้นะครับบอกว่าอะไรพวกมุชริกีนนั้นนะครับจิตใจของพวกเขามันอะไรมันสกปรก สกปรกยังไงล่ะพวกเขาสามารถที่จะอะไรนะฝังลูกสาวตัวเองได้เป็นๆนะคลอดลูกออกมารู้ว่าเป็นผู้หญิงฝังเลย เขาสามารถที่จะ ยกกองทัพยกพวกไปถล่มนะครับอีกพวกหนึ่งที่ไม่ถูกกันโดยที่อะไรโดยไม่ต้องสนใจว่าไอ้ที่ไปถล่มเขาน่ะเขาทำความผิดอะไรหรือเปล่าไม่ต้องสนรู้แค่ว่าไม่ถูกกัน เจอหน้าฉันก็ซัดแหละนะเหมือนกับอะไร เหมือนกับวัยรุ่นบ้านเรา นะครับอยู่คนละสถาบันไม่เคยรู้จักรู้จีอะไรกันสักอย่างนึงแต่รู้อะไรใส่เสื้อคนละสถาบันเฮ้ยมันโจทย์นี่หว่าเจอหน้าก็ซัดเลย นะครับนี่คือความอะไรความโสมมความญาฮิลียะห์ที่มันเหลืออยู่ถึงทุกวันนี้ นะครับ นะแล้วก็อะไรความและ ที่สกปรกที่สุดในหัวใจของเขาก็คือการที่พวกเขานั้น นำมัคลูก นะครับมาเป็นภาคีมาเป็นสิ่งถูก เคารพภักดีเสมออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่เป็นความผิดที่อะไรที่ร้ายแรงที่สุดพี่น้องจำไว้นะว่าการ ตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์การนำสิ่งหนึ่งสิ่งใดมาเคารพสักการะบูชาขอความช่วยเหลือ นะครับบนบานศาลกล่าวนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับถือว่าเป็นเรื่องสกปรกโสมมทั้งนั้น นะครับ ในความคิดของมุสลิม เพราะฉะนั้นเมื่ออัลลอฮ์บอกว่าสกปรกแล้วยังไงฟะลายักรบูลมัสยิดัลฮารอมอย่าให้พวกเขาเข้าใกล้มัสยิดฮารอมอัลลอฮ์สั่งเมื่ออัลลอฮ์สั่งมาอย่างนี้นบีก็เลยไปประกาศที่มีนา บอกว่าอะไรหลังจากปีนี้เป็นต้นไปนะครับไม่ให้มุชริกีนเข้ามาทำฮัจญ์อีกแล้ว บางคนอาจจะงงอ้าวแล้วมุชริกีนไม่ใช่มุสลิมจะไปยุ่งเรื่องทำฮัจญ์ทำไมเพราะว่าในยุคก่อนอิสลาม ก็มีการทำฮัจญ์อยู่เป็นฮัจญีของพวกมุชริกีนที่เขาถึงปีเขาก็ต้องมาที่มัสยิดฮารอมมาที่กาบะห์มาเดินตอวาฟกาบะห์นะครับแล้วก็มาทำการเชือดสัตว์พีนะครับต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยแล้วก็ต่อบรรดาเจเวตที่เขาเอามาเรียงรายไว้รอบๆมัสยิดฮารอมรอบๆกะบะห์ด้วย นะครับเพราะฉะนั้นอัลลอฮ์สั่งห้ามตั้งแต่ปีนั้นเป็นต้นไปแล้วก็ท่านอิหม่ามอิบนุกะซีรก็บอกว่านั่นแหละนบีก็อะไรปฏิบัติตามคำสั่งนะครับสนองบัญชาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยการประกาศว่าอะไรหลังจากปีนี้เป็นต้นไป ห้ามมุชริกีนเข้ามาในมักกะฮ์เข้ามาในมัสยิดฮารอมอีกต่อไปแล้วก็คำสั่งนี้ยังใช้อยู่ถึงทุกวันนี้ นะครับ แล้วก็ยังไงต่อวะกอละบะดูฮุมแต่มีนักมุฟัสซิรีน บางส่วนอธิบายอย่างนี้อธิบายว่ายังไงมากานะยัมบะกีละฮุมอัยยะดคุลูมัสยิดัลลอฮ์อิลลาคออิฟีนะอะลาฮาลิตตะฮีอะลาฮาลิตตะฮีบ นะ ก็คืออะไรห้าม นะไม่สมควรที่พวกเขาจะเข้ามาในมัสยิดฮารอมเนี่ยคำสั่งเนี่ยเป็นการอะไร เป็นการสำทับให้กลัวบอกให้กลัวว่าจะเข้ามาเนี่ยก็อะไรเขาต้องมีความกลัว นะครับเวลากลัวอะไรวัลอิรติดาวัลอิรติอาด นะ อัลฟารออิสมินัลมุมินีนะอัยยับติชูบิฮิมเข้ามา ในสภาพที่มัสยิดฮารอมเนี่ยอยู่ภายใต้การ ดูแลของมุสลิมแล้วนะถูกมุสลิมยึดคืนไปแล้ว นะครับเวลาหลังจากนี้เขาเข้ามาเขาก็จะเกิดความหวาดกลัวเข้ามาแล้วเขาจะโดนล้างแค้นไหมเคยทำอะไรไว้กับมุสลิมมากมายนะครับเคยจับมุสลิมมาทรมานเคยอะไรเคยยึดบ้าน <coughs> นะ <coughs> เคยยึดบ้านยึดสวนนะครับขับไล่สารพัดสารเพ นะหลังจากปีนั้นเป็นต้นมาแล้วเขาก็จะเกิดความหวาดกลัวว่าจะเข้ามาก็กลัวว่าอะไรจะโดนเอาคืน นะครับในอะไรในเมืองมักกะฮ์นี่หลังจากที่อะไรมักกะฮ์ตกนะอยู่ภายใต้การ ปกครองของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้ว นะครับนี่คืออะไรนี่คือคำอธิบายอีกอย่างหนึ่งที่อะไรมันไปในทางเดียวกัน นะ ฟัดลันอัยยัสตาลูอะลัยฮาเอายัมนะอุลมุมินีนะมินฮา นะหรืออะไร หรือการที่อะไรพวกเขาเนี่ยนะครับนอกจากอะไรที่แย่ไปนั่นก็คืออะไร คือไม่ต้องคิดเลยว่าพวกเขาจะมาห้ามมุสลิมเข้าหรือไม่ต้องคิดเลยพวกเขานี่จะมีอำนาจเหนือมุสลิมได้อีกเพราะว่าอะไรอัลลอฮ์ประกาศไว้แล้วว่าไม่ให้พวกเขาเข้ามาอีกแล้วเพราะฉะนั้นถ้าจะหลบจะหลีกจะอยากจะเข้ามาได้ก็เข้ามาพร้อมกับอะไรพร้อมกับความหวาดกลัวนะครับที่อัลลอฮ์บอกว่าอะไรอุลัยกะมากานะละฮุมไอยะดคุลูฮาอิลลาคออีฟีนเข้ามาในสภาพที่อะไรที่หวาดกลัว วัลมะนามากานัลฮักวัลวาญิบอิลลาซาลิกนะครับความหมายก็คืออะไรที่ว่าอัลลอฮ์บอกว่ามากานะละฮุมก็คือเขาไม่มีสิทธิ์จะได้เข้ามานะอัลลอฮ์ประกาศเลยว่าเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะได้เข้ามาในมัสยิดฮารอมอีกแล้วนะครับและนี่แหละนะ ลาลาซุลมุลกะฟะรวะฆอยริฮิมวะกีละอินฮาซาบะชาเราะตุนมินัลลอฮิลิลมุสลิมีนแต่อีกรายงานหนึ่งบอกว่าอายะเนี่ยถูกประทานลงมาก่อนที่จะมีการพิชิตมักกะฮ์คือนักบรรดามุฟัสซิรีนนักตัฟซีรเนี่ย เขาเห็นไม่ตรงกันบางส่วนก็บอกว่าอายะเนี่ยมันลงมาก่อนเปิดมักกะฮ์ แต่เป็นการแจ้งข่าวดีกับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า ในอนาคตข้างหน้ามุชริกีนเองเนี่ยจะเข้ามาในมักกะฮ์เนี่ยเขาจะต้องเข้ามาด้วยความหวาดกลัวเป็นการบอกล่วงหน้าว่าในอนาคตท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะสามารถพิชิตมักกะฮ์ได้นะครับนี่ก็เป็นอะไรเป็นอีกความเห็นหนึ่งอีกคำอธิบายหนึ่งจากเหล่าบรรดานักอธิบายอัลกุรอานสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วอินชาอัลลอฮ์พบกันใหม่ในตอนต่อไปครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.